ลมยามเย็นพัดผ่านท้องทุ่ง หอบเอากลิ่นหญ้าแห้งและดินชื้นเข้ามายังกระท่อมเก่าๆท้ายหมู่บ้าน กระท่อมหลังนั้นเล็กและทรุดโทรมหลังคามุงจากมีรูโหว่ให้เห็นแสงอาทิตย์สอดล่องเข้ามาได้ ผนังไม้เก่าผุกร่อนตามกาลเวลา ภายในกระท่อมมีหญิงชรารูปร่างผอมแห้งนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ นางชื่อยายบัว ผิวหนังของนางเหี่ยวย่น ดวงตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย แต่ในแววตานั้นยังมีประกายของความอดทนและความรัก แม่กินข้าวหน่อยนะ เสียงลูกชายของยายบัวดังขึ้น เขาคือแดงหนุ่มใหญ่วัย40กว่า ทำงานรับจ้างสารพัดในหมู่บ้านเพื่อหาเลี้ยงมารดา เขาวางจานข้าวกับน้ำพริกลงตรงหน้า แต่ยายบัวเพียงแค่ส่ายหัวเบาๆ แม่ไม่ค่อยหิว เอ็งกินเถอะลูก แดงมองหน้าแม่ด้วยความเป็นห่วง รู้สึกว่ายายบัวพูดเช่นนั้นเพราะอยากให้เขาได้กินอิ่ม แม้จะลำบากแค่ไหน แม่ก็ยังเป็นห่วงลูกเสมอ แม่ต้องกินนะ ถ้าแม่ไม่กิน เดี๋ยวป่วยแล้วจะไม่มีใครดูแล ยายบัวมองหน้าลูกชายแล้วยิ้มจางๆ นางรับข้าวมาถือไว้ กินไปได้ไม่กี่คำแล้วก็วางลง แดง เอ็งเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยหรอกแม่ ถ้าได้ดูแลแม่ไปนานๆ แดงก็พอใจ ยายบัวพยักหน้า ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความรักและความภูมิใจ นางอาจจะไม่มีสมบัติมากมาย แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของนาง ก็คือลูกชายผู้กตัญญูคนนี้ นอกกระท่อม ลมยังคงเย็นพัดผ่าน หอบเอากลิ่นหญ้าและดินโชยมาปะทะใบหน้าของแดง เขาเงยหน้าขึ้นมองฟ้า คิดเพียงว่าขอให้เขามีแรงทำงานต่อไป เพื่อแม่ของเขาจะได้อยู่กับเขาไปนานๆ เช้าวันต่อมา แดงออกไปทำงานรับจ้างก่อสร้างเหมือนทุกวัน งานวันนี้คือช่วยแบกไม้ไปทำโครงหลังคาที่บ้านใหม่ของผู้ใหญ่บ้าน ไม้แต่ละท่อนหนักมาก แดงกัดฟันสู้ แม้เหงื่อจะไหลชุ่มตัว แต่เขาก็ต้องอดทน เพราะค่าจ้างวันนี้จะเอาไปซื้อกับข้าวให้แม่ แดงระวัง เสียงคนงานตะโกนขึ้นมา ไม้ท่อนใหญ่ที่กำลังช่วยกันยกขึ้น เกิดเสียหลักหล่นลงมาอย่างรวดเร็ว แดงหันไปมองแต่ยังไม่ทันหลบ เสียงดังโครม ตามมาด้วยเสียงร้องของคนงาน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ร่างของแดงถูกไม้ทับเต็มแรง เลือดไหลซึมออกมาตามพื้นดิน แดงหมดลมหายใจในตรงนั้นทันที ทิ้งไว้เพียงคราบเลือดและเครื่องมือการทำงานที่เขายังคงกำไว้แน่น ยายบัวได้ยินข่าวจากเพื่อนบ้าน นางนั่งนิ่งเหมือนไม่ได้ยินอะไร แววตาเหม่อลอย มือสั่นระลิก ก่อนที่น้ำตาหยดแรกจะร่วงออกมาตามรอยเหี่ยวย่นของแก้ม ลูกแม่ แดง ลูกเอ้ย เสียงร่ำไห้ดังไปทั่วกระท่อม นางกอดเสื้อผ้าของแดงแน่น จมูกซุกอยู่ที่ชายเสื้อเหมือนหวังว่าจะได้กลิ่นลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากแดงจากไปชีวิตยายบัวก็เหมือนจะหยุดลง นางอยู่คนเดียวในกระท่อม ไม่มีใครคอยหาข้าวหาน้ำให้เหมือนเมื่อก่อน อาหารที่เคยมีน้อยอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งหายากขึ้นไปอีกยายบัวต้องออกไปขอข้าวจากเพื่อนบ้านบางวันก็อาศัยเก็บผักริมรั้วมาต้มกิน นางเคยพยายามเดินไปตลาดเพื่อหาซื้อของ แต่ขาก็ไม่แข็งแรงเหมือนก่อนเดินไปได้แค่ครึ่งทางก็ต้องหยุดพัก ตกกลางคืนเคยมีแดงอยู่ด้วยตอนนี้มีเพียงความเงียบและเสียงลมพัดผ่านหลังคากระท่อมที่เริ่มผุ นางนอนกอดผ้าห่มผืนเก่าๆหลับๆตื่นๆด้วยความคิดถึงลูกชาย ถ้าลูกอยู่ด้วยป่านนี้คงถามว่าแม่หนาวไหมหิวไหม นางพึมพำกับตัวเองแล้วน้ำตาก็ร่วงอีกครั้งชีวิตของยายบัวตอนนี้มีเพียงเงาของอดีตและความเงียบเหงา ที่ไม่มีวันหายไป ยายบัวเดินโซซัดโซเซไปตามชายป่าขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนแทบพยุงร่างไม่ไหว แต่นางก็ยังต้องออกมาเพราะข้าวในกระท่อมหมดเกลี้ยงแล้ว ท้องร้องคลืดคลาดนางเอามือกุมท้องเบาๆก่อนถอนหายใจไม่มีแดงอีกแล้ว ไม่มีใครหาข้าวให้นางอีกต่อไป ขณะที่เดินไปเรื่อยๆนางก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างในพุ่มไม้ ยายบัวเดินเข้าไปใกล้แล้วก็พบกับกับดักสัตว์ที่ทำจากเชือกและลวด ขาของไก่ป่าตัวหนึ่งติดแน่นอยู่ มันดิ้นรนกระพือปีกจนขนร่วงกระจายทั่วพื้น ยายบัวมองมันแล้วกลืนน้ำลาย นางไม่ได้กินเนื้อสัตว์มานานหลายวันแล้ว ข้าขอโทษนะเจ้าไก่แต่ข้าหิวเหลือเกิน นางพยายามแกะเชือกออกจากขาไก่แต่มันรัดแน่นจนแทบขาดเลือด นางรู้ว่าถ้าปล่อยไปมันคงเดินไม่ได้อีกแล้วถ้าข้าตัดขาเอ็งเลยเอ็งคงทรมาน นางหยิบมีดเก่าๆที่เหน็บติดเอวมาใช้มือซ้ายจับหัวไก่ไว้แน่นแล้วปาดคอมันในครั้งเดียวเลือดพุ่งเปื้อนมือนางไก่กระตุก 2-3 ครั้งก่อนแน่นิ่ง ไปดีเถอะนะไอ้หนู จากนั้นนางจึงค่อยๆใช้มีดตัดขามันออกจากกับดัก แล้วอุ้มร่างของมันแนบอกก่อนเดินกลับกระท่อม เช้าวันถัดมา นายพรานเข้ามาตรวจดูกับดักของตนเขาหวังว่าจะได้ไก่ป่าโตๆไปทำแกงสักหม้อ แต่พอเดินมาถึงก็ต้องขมวดคิ้ว กับดักยังอยู่แต่มีเพียงขาไก่ข้างเดียวติดอยู่เลือดแห้งกังเต็มพื้นขนไก่กระจายเกลื่อน เขาสำรวจรอบๆพื้นดินที่มีรอยเปอะของเลือดจางๆลากยาวหายเข้าไปในป่า สัตว์ใหญ่มากินไก่ของข้าแน่ๆ นายพรานยืนกอดอกครุ่นคิดว่าจะเป็นตัวอะไร มันต้องฉลาดพอสมควร ถึงสามารถเอาไก่ออกไปได้โดยไม่ติดกับดัก เขารีบกลับบ้านไปเตรียมกับดักที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม หวังจะจับสัตว์ปริศนาไว้ให้ได้ในเร็ว สายลมพัดผ่านใบไม้ เสียงนกป่าร้องดังมาแต่ไกล ยายบัวเดินลัดเลาะมาตามทางเก่าที่เคยเก็บของป่า นางเริ่มจำทางในป่าได้ดีขึ้น เพราะต้องออกมาหาอาหารแทบทุกวัน แต่ในวันนี้ไม่เหมือนในวันอื่นๆ เสียงลมหายใจหนักๆดังมาจากพุ่มไม้ด้านหน้ายายบัวหยุดกึก นางขยับเข้าไปช้าๆ และพบควายป่าตัวหนึ่ง มันติดกับดักของนายพราน ขาหน้าทั้งสองข้างถูกเชือดรัดแน่นจนแทบขยับไม่ได้ ดวงตาของควายป่าดูเต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้นเชือกก็ยิ่งรัดแน่นขึ้น ยายบัวมองหน้ามันแล้วคิดอยู่ครู่หนึ่ง นางรู้ดีว่าหากปล่อยมันไว้อย่างนี้ มันคงตายอยู่ตรงนี้แน่ นางจึงค่อยๆย่องเข้าไป ใช้มีดเก่าของแดงที่พกติดตัวมาตลอด แทงเข้าที่สีข้างของมัน เลือดพุ่งกระเซ็นเปื้อนแขนและเสื้อผ้า นางคว้านมีดลึกเข้าไปถึงเครื่องใน แล้วก็ควักมันออกมา ข้าขอโทษนะ แต่ข้าหิวเหลือเกิน นางใช้เถาวัลย์ป่ามัดเครื่องในที่หยิบออกมาให้แน่น แล้วแบกมันพาดบ่าเดินกลับกระท่อม ระหว่างทางรอยเลือดหยดเป็นทางไปจนถึงหน้ากระท่อมกลิ่นคาวคุ้งไปทั่ว บางจุดมีเศษเนื้อเล็กๆหลุดตกลงมากับพื้น เย็นวันนั้น ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกัน เมื่อมีเด็กคนหนึ่งวิ่งร้องไห้มาบอกว่า เห็นยายบัวเดินผ่านกลางหมู่บ้าน มือสองข้างของนางเปื้อนเลือดเต็มไปหมด ข้าเห็นมากระตา ยายบัวถือเครื่องในอะไรไม่รู้ เต็มทั้งสองมือ เลือดไหลหยดเป็นทาง ยายบัวคงไม่ใช่คนแล้ว บางทีอาจจะเป็นปอบ ข้าก็ได้ยินว่าปอบมันชอบกินของดิบ และถ้าเป็นยายบัวจริงๆล่ะ เสียงลือเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ บางคนเอาไฟฉายออกไปตามรอยเลือดที่หยดลงบนพื้น แล้วก็พบว่ามันหายเข้าไปในกระท่อมท้ายหมู่บ้านของยายบัว ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้กระท่อมของยายบัวอีกเลย มันต้องเป็นปอบแน่ๆ ขืนปล่อยไว้ มันได้กินคนในหมู่บ้านหมดแน่ๆ สุดท้าย ชาวบ้านก็ลงขันกันรวมเงิน ไปเชิญหมอผีนครมาปราบยายบัว คืนนั้นหมอผีนครเป็นชายร่างผอมสูง ใส่เสื้อผ้าสีขาวขมุกขมอม มาพร้อมกับกระเป๋าหนังเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลัง พอมาถึงหน้ากระท่อม หมอผีก็ตะโกนด้วยเสียงอันดัง วิญญาณร้ายอยู่ที่นี่ใช่ไหม ออกมาซะดีๆ ชาวบ้านพากันยืนล้อมกระท่อม บ้างถือไม้ บ้างก็ถือคบเพลิง หน้าตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ภายในกระท่อมยายบัวนั่งตัวสั่นอยู่บนแคร่ นางได้ยินทุกอย่าง นางรู้ว่าพวกเขากำลังจะมาทำอะไร ข้าไม่ใช่ปอบ ข้าแค่หิว นางพึมพำกับตัวเอง เสียงหมอผียังคงดังขึ้นเรื่อยๆ นางเหลือบไปเห็นช่องฝาไม้ที่มีรูโหว่พอให้นางมุดออกไปได้ เฮ้ยยายบัวหนีเข้าป่าไปแล้ว ชาวบ้านบางคนเห็นเงาของนางวิ่งกระเซาะกระเซิงหายเข้าไปในป่า หมอผีชูหอกปลายแหลมขึ้นตะโกน ตามไป อย่าให้มันหนีไปได้ ชาวบ้านหลายคนวิ่งตามเข้าไปในป่า แสงไฟจากคบเพลิงส่องสลัว ตามแนวต้นไม้ เสียงฝีเท้ากระทืบพื้นดังระงม อยู่ไหนวะ ข้าหาไม่เจอเลย แต่ยายบัวที่คุ้นชินกับป่าแถวนี้ดีกว่าใคร มุดเข้าไปหลบในพุ่มไม้หนา ซ่อนตัวเงียบๆ หัวใจเต้นโครมคราม นางรู้ดีว่าถ้าถูกพวกเขาจับได้ นางคงไม่รอด ไม่นานนัก ชาวบ้านก็เริ่มหากันไม่เจอ ป่าในยามค่ำคืนมืดสนิท และเงียบสงัดจนชวนขนลุก กลับกันก่อนเถอะพวกเรา ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาใหม่ คืนนั้น หลังจากที่ชาวบ้านไล่ล่ายายบัวในป่า แต่ก็จับตัวไม่ได้ พวกเขากลับมารวมตัวกันที่หน้ากระท่อมของยายบัวอีกครั้ง ถ้าปล่อยมันไว้มันต้องกลับมาแน่ๆ ใช่ เราต้องเผากระท่อมมัน ให้มันไม่มีที่อยู่ ชาวบ้านหลายคนช่วยกันรวบรวมฟืน มากองรวมไว้รอบกระท่อม ก่อนจะจุดคบเพลิงขึ้น แสงไฟสว่างวาบ เปลวไฟเริ่มลุกลามขึ้นที่ผนังไม้เก่าๆ อย่างรวดเร็ว ไฟลามขึ้นหลังคา จากที่ค่อยๆ ก็ลุกกลายเป็นเปลวเพลิงสีแดงฉาน เสียงไม้แตกดังเปรี้ย ควันพวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้า เผาให้หมด อย่าให้มันกลับมาได้อีก ทุกคนยืนมองกระท่อมที่ไฟลุกโชน บางคนมีสีหน้าสะใจ บางคนยืนตัวสั่นด้วยความกลัว พวกเขาเชื่อว่านี่คือหนทางเดียวที่จะปกป้องหมู่บ้านจากปอบยายบัว ส่วนอีกฟากหนึ่งของป่า ยายบัวเดินโซซัดโซเซไปตามทางที่มืดสนิท มีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงม ข้าจะไปอยู่ที่ไหนได้อีก นางพึมพำเบาๆ น้ำตาคลอเบ้า ขณะนั้นเอง นางเห็นแสงไฟวับๆ อยู่ไม่ไกลนัก ยายบัวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินไปตามแสงนั้น เมื่อเข้าไปใกล้ๆ นางก็ได้พบกับชายชราในชุดผ้าเหลือง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านคือพระธุดงค์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมในป่า โยม มานั่งก่อนเถิด พระธุดงค์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พอยายบัวทรุดลงนั่ง นางก็ปล่อยโฮออกมา เล่าทุกอย่างให้พระฟัง ตั้งแต่ลูกชายตาย การโหยหิว การไปเจอกับดักสัตว์ จนถึงเรื่องที่ชาวบ้านไล่เผากระท่อมของนาง พระธุดงค์ฟังจบก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจ โยมไม่ได้เป็นปอบดอก โยมแค่ลำบากและไม่มีใครเข้าใจ ยายบัวสะอื้นมองหน้าพระธุดงค์ ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แล้วข้าจะไปที่ไหนได้อีกล่ะหลวงพ่อ ข้าไม่มีบ้าน ไม่มีใครเหลือแล้ว พระธุดงค์ยิ้มบางๆก่อนที่จะพูดขึ้นช้าๆถ้าโยมไม่รังเกียจมาปฏิบัติธรรมกับอาตมาไหมโยมอาจจะพบความสงบสุขที่ตามหามานาน ยายบัวนิ่งไปครู่หนึ่ง นางเคยได้ยินเรื่องของการบวชชีมาก่อนหน้านี้ แต่ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ สุดท้ายนางก็ก้มลงกราบพระธุดงค์ข้าขอบวชเจ้าคะ คืนนั้นยายบัวนั่งหลับตาสงบอยู่ใต้ต้นไม้มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนแม้จะไม่มีบ้านแต่หัวใจของนางกลับรู้สึกเป็นอิสระมากกว่าที่เคยเป็น หลังจากที่เผากระท่อมของยายบัวจนไม่เหลือซากชาวบ้านก็พากันแยกย้ายกลับบ้าน คิดว่าความหวาดกลัวเรื่องปอบจะจบลงสักทีไม่กี่วันต่อมาก็มีเรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้น เฮ้ยไก่บ้านข้าตายหมดเลยเสียงของลุงคงร้องดังลั่นตอนเช้า ชาวบ้านพากันแห่ไปดู ไก่ในเล้าโดนกัดแทะจนเละเป็นก้อนเลือด ขนกระจายเต็มพื้น หมามันคงมากัดละมั้ง ใครบางคนพูดขึ้น คืนวันต่อมาเป็ดของป้าเลียมก็ตายแบบเดียวกัน ร่างกายมันแหว่งเว้าเลือดแห้งเกอะกังคืนต่อมาอีกหมาในหมู่บ้านก็โดนกัดจนท้องแตก เครื่องในกระจัดกระจายไปทั่วเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่หมาธรรมดาแล้วชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวอีกครั้ง หรือว่าปอบมันยังคงอยู่ แต่ว่ายายบัวไม่อยู่แล้วนี่นะ ชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน หารือกันว่าจะทำอย่างไรต่อไป เราต้องหาว่าใครเป็นปอบแต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ลองดูคนที่มีอาการแปลกๆสิใครที่ผอมซีดหรือมีพฤติกรรมแปลกๆบ้าง ชาวบ้านพากันสอดส่องสายตาไปทั่วหมู่บ้าน จนกระทั่งสายตาของลุงพลไปหยุดอยู่ที่น้อยลูกสาววัย15 ปีของแม่สำราญอีน้อย ทำไมช่วงนี้ดูผอมลงผิดปกติ ทุกคนหันไปมอง น้อยยืนนิ่งอยู่ข้างๆแม่ ผิวของเธอขาวซีดใต้ตาค้ำ ริมฝีปากแห้งแตก ข้าไม่ใช่ปอบนะน้อยร้องเสียงหลง เอ็งดูแปลกไปจริงๆนะน้อยเมื่อก่อนเห็นเอ็งแข็งแรงดี ทำไมดูตอนนี้ไม่มีแรงเลยล่ะ แม่สำราญรีบโอบลูกสาวไว้ สีหน้าตื่นตระหนก ลูกข้าก็แค่ป่วยเท่านั้น ป่วยหรือเป็นปอบกันแน่ เสียงซุบซิบดังขึ้นเรื่อยๆความหวาดกลัวทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เราต้องหาทางพิสูจน์ ทุกคนพากันจ้องมองไปที่น้อย คืนนี้จะเป็นคืนที่ตัดสินว่า เธอคือปอบตัวจริงหรือไม่ณกลางลานหมู่บ้านแสงไฟจากคบเพลิงไหวไปตามแรงลม ชาวบ้านยืนล้อมวงกันแน่นสีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความลังเล น้อยถูกจับมัดไว้กับเสาต้นใหญ่ มือทั้งสองข้างถูกมัดไพล่หลังด้วยเชือกปอ แขนขาวซีดของเธอสั่นระลิก น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าไม่ใช่ปอบ ข้าไม่ได้กินใคร ถ้าเอ็งไม่ได้เป็นปอบ เอ็งคงไม่เป็นไร ลุงคมพูดพลาง ยกหวายอาคมขึ้นสูง เสียงหวายฟาดลงกลางหลังของน้อยอย่างแรง เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หวายเส้นยาวกระทบกับผิวเนื้อจนเป็นรอยแตก เลือดเริ่มซึมออกมา กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่ว แต่ทันใดนั้น ชาวบ้านที่ยืนมองอยู่ถึงกับถอยกูไปข้างหลัง เมื่อเห็นบางสิ่งขยับไหวอยู่ตรงหว่างขาของน้อย ปลิง บางคนอุทานออกมา ปลิงตัวอ้วนดำเลื้อยออกมาจากทางหว่างขาของเธอ มันดิ้นไปมาบนพื้น ก่อนที่จะพุ่งไปตรงแอ่งเลือดที่หยดออกมาจากบาดแผล มันดูดกินอย่างตะกะตะกาม พระช่วย ป้าเหลี่ยมอุทานด้วยเสียงสั่น มันออกมาจากในตัวน้อย ตัวที่สอง ตัวที่สาม ปลิงตัวใหญ่ๆเริ่มไหลทะลักออกมาจากทางหว่างขาของเธอ มันเลื้อยไต่ขาเปิดเลือดลงสู่พื้น น้อยกรีดร้องสุดเสียง ดิ้นเล่าๆจนเชือกที่มัดเริ่มจะหลุด ชาวบ้านหน้าซีดเผือดกันเป็นแถว บางคนถึงกับอาเจียนออกมา เมื่อเห็นปลิงพวกนั้นดูดเลือดจากพื้นดิน นี่มันเรื่องอะไรกัน ข้าเคยได้ยิน คนที่ไปกินน้ำตามหนองน้ำสกปรก ถ้ามีไข่ปลิงอยู่ มันอาจจะเข้าไปฝังตัวในร่างกายก็ได้ อย่างนี้นี่เอง มันไม่ได้เป็นปอบ แต่มันมีปลิงอยู่ในตัว ลุงพลรีบเข้าไปใช้มีดตัดเชือกที่มัดน้อยไว้ น้อยทรุดฮวบลงกับพื้น หายใจหอบตัวโยน ปลิงบางตัวยังเกาะตามตัวของเธอ ไปส่งโรงพยาบาลเร็ว ก่อนที่มันจะดูดเลือดจนหมดตัว ชาวบ้านช่วยกันแบกร่างของน้อยที่ซีดเซียว ขึ้นรถกระบะ ขับออกจากหมู่บ้านไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้รอยเลือด และซากปลิงเลื้อยอยู่กลางลานหมู่บ้าน ถึงแม้ว่าน้อยจะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล และชาวบ้านก็ได้รู้ความจริงว่าเธอไม่ได้เป็นปอบ แต่เรื่องประหลาดก็ยังไม่จบ สัตว์เลี้ยงยังคงตายอย่างปริศนา เช้าวันหนึ่ง ลุงพลตื่นเช้าออกมาให้อาหารไก่ แต่พอไปถึงเล้าไก่กลับก็ต้องผงะ ไอ้เวรไก่ข้าตายอีกแล้ว ไก่หลายตัวในเล้านอนตายเกลื่อน พุงฉีกกระจาย เนื้อแดงสดเต็มพื้น ขนหลุดลุ่ยไปทั่วบริเวณ แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ รอยเขี้ยวขนาดใหญ่บนซากของมัน ไม่ใช่แค่ลุงพล ป้าเลียมก็พบว่าเป็ดของตัวเองหายไป เหลือแค่คราบเลือดและรอยเท้าเป็นทางยาว หรือว่ามันยังมีปอบอยู่จริงๆ ความหวาดกลัวเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ชาวบ้านไม่อยากกล่าวหาใครผิดๆอีกแล้ว พวกเขาตัดสินใจจัดเวรยามเฝ้าสัตว์เลี้ยงทุกคืน ชาวบ้านแบ่งออกกันเป็นกลุ่มๆ เลือกจุดซุ่มตามเล้าไก่ คอกวัว และรอบๆหมู่บ้าน ก่อไฟให้สว่างเพื่อป้องกันสิ่งลึกลับ เวลาผ่านไปช้าๆจนกระทั่งเกือบเที่ยงคืน เสียงประหลาดก็ดังขึ้น เสียงขู่อย่างแผ่วเบาดังมาจากทางด้านหลังคอกวัว ลุงพลที่ซุ่มดูอยู่ กระชับไม้ไผ่ในมือแน่น ก่อนจะใช้ไฟฉายส่องไปที่พุ่มไม้ ทันใดนั้นเงาดำพุ่งทะยานออกมาจากพุ่มไม้พร้อมกับเสียงคำรามกึกก้อง มันคือเสือ ตัวใหญ่เท่าลูกวัว ลายพาดกรสีเหลืองดำ ตัดกับแสงไฟ มันแยกเขี้ยวคำรามใส่พวกชาวบ้าน ตาสีเหลืองจ้องมองเขม็ง เสือโว้ย เสียงร้องของลุงพลทำให้ชาวบ้านที่อยู่เฝ้าเวรรีบกูกันเข้ามา พร้อมถือคบไฟและไม้กระบอง มันมาจากในป่า มันมาหาอาหาร เสือคำรามอีกครั้ง แล้วก็โจรขึ้นไปบนคอกวัว มันพยายามจะตะปบลูกวัวที่อยู่ข้างใน อย่าให้มันเอาวัวเราไป ไล่มันออกไป ชาวบ้านตะโกน พร้อมโบกคบไฟไล่ เสือผงะเล็กน้อย ก่อนจะขู่เสียงต่ำ มันพุ่งเข้าใส่คนที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่ลุงพลคว้าหอกไม้ไผ่ แทงออกไปขวางทำให้มันหยุดชะงัก เสียงปืนดังขึ้นปัง ลุงแสงที่อยู่ท้ายหมู่บ้านรีบยิงปืนขึ้นฟ้า ทำให้เสือตกใจกระโจนหนีไปทางป่า มันไปแล้วตามมันไปเร็ว ชาวบ้านรีบถือคบไฟตามรอยเท้าเสือไป จนเห็นมันหายลับไปในแนวต้นไม้ของป่าใหญ่ รุ่งเช้าชาวบ้านมาประชุมกันอีกครั้ง ทุกคนถอนหายใจโล่งอกที่รู้ความจริง ที่แท้มันก็เป็นเสือไม่ใช่ปอบ มันคงออกมาหาอาหาร เพราะสัตว์ในป่าคงหากินยาก หลังจากวันนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันสร้างรั้วไม้ไผ่ล้อมเล้าไก่และคอกวัวให้แข็งแรงยิ่งขึ้น จุดไฟรอบๆหมู่บ้านให้สว่างทุกคืน เพื่อไม่ให้เสือมาอีก จากคืนนั้นเป็นต้นมา สัตว์เลี้ยงก็ไม่เคยถูกฆ่าตายอีกเลย วันเวลาผ่านไปหลายวัน หลังจากที่ชาวบ้านช่วยกันขับไล่เสือให้กลับเข้าป่าไปได้ หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งพร้อมกับแม่ชีเดินมาปรากฏตัวอยู่ที่เชิงป่าข้างหมู่บ้าน พระธุดงค์มา เสียงลุงพลตะโกนบอกชาวบ้าน ทุกคนต่างดีใจ รีบจัดเตรียมข้าวปลาอาหารนำไปถวายให้ท่าน พอไปถึงก็เห็นพระธุดงค์ยืนสงบนิ่งอยู่ ใต้ร่มไม้ใหญ่ใกล้ๆกัน มีแม่ชีในชุดขาว ยืนก้มหน้าประนมมือเบาๆ แต่แล้ว เฮ้ย นั่นมันยายบัว ปาเลียมร้องเสียงหลง คนอื่นๆ พากันมองแม่ชีตรงหน้าอย่างตกตะลึง หญิงชราผอมแห้งที่พวกเขาเคยกลัว วันนี้กลับดูแตกต่างออกไป ผิวของยายบัวดูผ่องใส หน้าตาดูอิ่มเอิบ ดวงตาเปล่งประกาย สงบเยือกเย็น ไม่ใช่หญิงแก่โทรมๆอย่างที่เคยเห็นอีกต่อไป เป็นไปได้ยังไง ชาวบ้านพากันซุบซิบ บางคนถึงกับยกมือขึ้นพนมไหว้ด้วยความรู้สึกผิด ปะปนกับความตกใจ ยายบัวมองทุกคนก่อนจะยิ้มบางๆ แล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ข้าไม่ใช่ปอบ และไม่เคยเป็นปอบ ทุกคนเงียบกริบรอฟังอย่างตั้งใจ วันนั้นข้าเห็นควายป่าติดกับดัก ข้าไม่มีอะไรจะกิน ข้าก็เลยตัดเนื้อมันกลับบ้านเพื่อมาทำกับข้าวที่บ้าน เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน หลายคนเริ่มนึกย้อนถึงวันนั้น รอยเลือดที่หยดเป็นทางยาวจากป่าไปถึงหน้ากระท่อมยายบัว รอยเลือดที่พวกเจ้าตามไปเห็นที่หน้าบ้านข้า มันไม่ใช่รอยเลือดของคน ไม่ใช่รอยเลือดของปีศาจ มันคือเลือดของควายที่ข้านำกลับมาทำอาหาร ชาวบ้านพากันมองหน้ากันด้วยความรู้สึกผิด พวกเขาหวาดกลัวกันไปเอง จนไล่ยายบัวออกไปจากหมู่บ้าน แถมยังเผากระท่อมของเธอจนหมดสิ้น ป้าเลียมหน้าเสีย ก่อนจะคุกเข่าลงกับพื้น น้ำตาคลอเบ้า ยายบัวเอ้ย ขอโทษนะ ข้าเองก็หลงผิด ข้าขอโทษด้วย ลุงพลพูดเสียงเบาๆตามมา ชาวบ้านคนอื่นๆ พากันยกมือไหว้ ขออโหสิกรรมจากยายบัว ยายบัวมองทุกคนด้วยแววตาอ่อนโยน ไม่โกรธ ไม่เครียดแค้น มีเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า เรื่องมันผ่านไปแล้ว ตอนนี้ข้าบวชเป็นชี ปล่อยวางหมดแล้ว พระธุดงค์ที่ยืนอยู่ข้างๆ เอ่ยขึ้นด้วยความสงบ ความเข้าใจผิดทำให้คนหลงทาง แต่เมื่อทุกคนได้รู้ความจริงแล้ว ก็อย่าไปโทษตัวเองเลย อดีตเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ จงตั้งใจทำความดีต่อไปเถิด ชาวบ้านพากันพนมมือแนบอก รู้สึกสำนึกผิดจากใจจริง วันนั้นทั้งวัน ชาวบ้านช่วยกันทำบุญเลี้ยงพระ และถวายของให้แม่ชีบัว ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะความกลัวเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นเพราะความเคารพและสำนึกผิดจากหัวใจ เมื่อถึงเวลาลาจาก พระธุดงค์และแม่ชีบัวก็ออกจากหมู่บ้าน มุ่งหน้ากลับสู่ป่าใหญ่ ชาวบ้านพากันยืนมองจนลับตา ทุกคนรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความผิดในใจ นี่แหละครับ เป็นเรื่องราวความเชื่อทำให้คนเราเข้าใจผิด ถ้าเรามีความรู้และมีความไตร่ตรองมากกว่านี้สักนิด เรื่องราวต่างๆก็คงไม่เกิดขึ้น ถ้าชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ